ป๊าดพี่น้อง ขบวนรถแล่นนำดากกันแหม อลังการแท้หัวหน้า บุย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  ขบวนต่อดากกัน ข้อยว่าแม่นยาวบักโลกว่าพุ้นแหล้วพี่น้อง จัดเต็มคักอีหลี ทีมงาน 260 ตัน ยิ่งเจริญเครน บ่ต้องนอนดอกเฮาคืนนี้ จัดยาวๆไป หมานคักอีหลีพี่น้อง งานนี้ติดต่อกัน 3 มื้อพุ้นเด้ บุ้ย CEO ข่อย ข้อยว่านั่งยิ้มปุยๆอยู่เฮือนพุ้นล่ะพี่น้อง 3 มื้อติดพุ้นเนาะ อุ้ย หมานคักอีหลีพี่น้อง จัดไปจัดไปทีมงานเฮา เลิศอีหลี ไปฮอดแล้วสิจั่งใดกะซ่าง ถ่ายรูปซะก่อน พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งความพร้อมของทีมงานข่อย บุ้ย ท่าดึงแผ่นเหล็กซื่อๆก็บักโก้คักขนาดแท้พี่น้อง งานนี้เฮามายกถังบำบัดของเสียจากถ่านหินพี่น้อง มื้อแรกเปิดงานได้ก็ยกเวินๆเลยแล้วพี่น้อง เครน 260 ตัน ศักยภาพเลิศคือหยังนี่ งานนี้งานเซฟตี้ 100% บ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง เครน 260 ตันเฮาพร้อมมากเลยพี่น้อง เรื่องความปลอดภัยในการทำงานก็บ่ต้องห่วงพี่น้อง ยิ่งเจริญเครนเน้นมาก Safety first มาเป็นอันดับหนึ่งตั๊วพี่น้อง งานนี้มีเขาเจ้าเพิ่นเคยมาทดลองแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่สำเร็จ ยิ่งเจริญเครนเฮาก็เลยได้มาปฏิบัติการมื้อนี้ล่ะพี่น้อง ยกถังบำบัดของเสียจากถ่านหินน้ำหนัก 5 ตันพุ้นเด้พี่น้อง ห่างตัวบัก 30 เมตรพุ้น ยกกวมไปพุ้นน่ะพี่น้อง ข้างๆเสาโกโดอยู่พุ้น ข้อยบอกเลยพี่น้อง งานนี้ยิ่งเจริญเครนมาปัญหาจบ ซิกเนเจอร์บริษัทข่อย บริษัทเฮามีความพร้อมในทุกๆด้านพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นด้านความชำนาญ ฝีมือ รถที่ใช้ในการปฏิบัติงาน รวมไปถึงทีมงานสตาฟ เฮามีศักยภาพดูแลหมู่เจ้าได้เต็ม 100% แม่นความข่อยว่าอีหลีเด้อพี่น้อง ข่อยบ่ตั๋วหมู่เจ้าดอก ใช้บริการทีมงานยิ่งเจริญเครนบ่ผิดหวังแน่นอน งานน้อยงานใหญ่ก็เอิ้นทีมงานเฮาไปใช้บริการได้เด้อพี่น้อง ทีมงานข่อยบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง เว้าฮอดจีนได้พุ้นน่ะ เลิศคือหยังนี่ พุ้นน่ะ พร้อมบักคักหนึ่ง ลาวเป็นล่ามเด้อพี่น้อง ประสานงานกับทีมงานชาวต่างชาตินี่ ขึ้นเชื่อมบันไดล่ะพี่น้อง ใกล้แล้วล่ะบัดนี้ วันที่ 3 ของการปฏิบัติงาน จบอย่างสวยงาม เอาล่ะพี่น้อง ข่อยเว้ามาหลายแล้ว ขออนุญาตจบคลิปทีมงานเสี่ยหรั่งยิ่งเจริญเครน ขอบคุณค่ะ